เครื่องบิน B-2 Spirit เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์ที่ถูกยอมรับว่าล้ำหน้าที่สุดในปัจจุบันทำให้มีหลายชาติต้องการศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีที่เป็นความลับของ B-2 Spirit โดยหวังว่าหากได้ศึกษาเรียนรู้และเข้าใจความลับดังกล่าวจะทำให้พวกเขาสามารถพัฒนากองทัพให้แข็งแกร่งมากขึ้นได้ด้วยความต้องการที่ได้กล่าวมาข้างต้นได้นำไปสู่การโจรกรรมข้อมูลครั้งยิ่งใหญ่แต่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก โนเชอร์โกวาเดียเขาเป็นชายชาวอินเดียโดยกำเนิดแต่ได้อพยพมาอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เมื่อมีคุณสมบัติผ่านกฎเกณฑ์ต่างๆทำให้ในเวลาต่อมาโกวาเดีย ได้รับสัญชาติและกลายเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา และได้ทำงานในบริษัททางด้านการบินและอวกาศชื่อดัง Northrop ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และเมื่อบริษัท Northrop ได้กลายเป็น Northrop Grumman โกวาเดียก็ยังคงทำงานอยู่ในบริษัทดังกล่าว โกวาเดียเป็นคนที่เก่งมากเขาได้มีส่วนร่วมในหลายโครงการที่สำคัญของบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเป็นหนึ่งในนักออกแบบคนสำคัญที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์เทคโนโลยีสเตลท์ B-2 Spirit ซึ่งเขามีส่วนร่วมอย่างมากในการพัฒนาระบบขับเคลื่อน และพัฒนาเทคโนโลยีสเตลท์บางส่วนของเครื่องบินดังกล่าว แต่ดูเหมือนกับว่าการเป็นบุคคลสำคัญในบริษัทชั้นนำจะไม่ใช่เป้าหมายของเขา เขาจึงได้ลาออกจากบริษัทดังกล่าวและก่อตั้งบริษัทของตนเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โดยบริษัทของเขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาด้านเทคโนโลยีและแทบจะในทันทีเขาได้นำข้อมูลลับที่เขาได้รับรู้มาจากตอนที่ได้ทำงานใน Northrop Grumman ส่งมอบให้กับต่างชาติเพื่อแลกกับเงินซึ่งการขายข้อมูลลับทำเงินให้กับเขามหาศาลแต่ในที่สุดเจ้าหน้าที่รัฐก็รับรู้ถึงการกระทำของเขาซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐสงสัยว่าโกวาเดีย ได้เปิดเผยข้อมูลลับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสเตลท์ที่ช่วยให้เครื่องบินถูกตรวจจับด้วยอินฟราเรดได้ยากให้กับหลายชาติรับรู้นำไปสู่การค้นบ้านสุดหรูของเขา ในเวลาต่อมาโกวาเดียถูกจับกุมและถูกตัดสินว่ามีความผิดในหลายข้อหา หนึ่งในนั้นก็คือความผิดในข้อหาเกี่ยวข้องกับการจารกรรมจงใจเปิดเผยข้อมูลลับให้กับบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์รับรู้ทำให้เขาต้องรับโทษจำคุกยาวนานถึง สามสิบสอง ปี ไม่แน่ชัดว่าความเสียหายที่โกวาเดียได้สร้างขึ้นนั้นมากมายเพียงใด แต่มีรายงานว่าโกวาเดียได้ส่งข้อมูลลับที่มีความละเอียดอ่อนสูงไปยังประเทศเยอรมนี อิสราเอล และจีน และมีรายงานว่าเขาได้เดินทางไปประเทศจีนหลายครั้งเพื่อช่วยวิศวกรชาวจีนในการสร้างขีปนาวุธล่อนที่ตรวจจับได้ยาก แต่หลายคนเชื่อว่าความเสียหายที่เขาได้สร้างขึ้นมีมากมายกว่านั้น และหลายคนถึงกับกล่าวอ้างว่าจีนไม่มีทางที่จะมีเครื่องบินล่องหนอย่าง เจ ยี่สิบ ได้ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโกวาเดีย และได้กล่าวยกย่องเขาว่าเป็นบิดาแห่งเครื่องบินสเตลท์จีน ด้วยเหตุนี้โกวาเดียจึงต้องใช้เวลาช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาในเรือนจำความมั่นคงสูง Florence Supermax หรือเป็นที่รู้จักในชื่อ Alcatraz of the Rocky สถานที่นี้เป็นที่กักขังนักโทษที่อันตรายที่สุด และต้องการการควบคุมที่เข้มงวดเป็นพิเศษ รวมถึงนักโทษที่เป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ